อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงนะด้วยความที่มันเป็นเตาถ่านด้วย
นี่ครับ สุดยอดตำนานกว่า 40 ปี เตาถ่านด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ
ใส่ก่อนนะคะ
อาแปะเจ้าเก่ากระทงละ40 บาทโอ้นี่ท่านผู้ชม มีไข่ด้วยนะ ทอดแบบนี้เลยนี่ครับ โอ้ยนี่ไข่โบ๊ะลงไปท่านผู้ชม โอ้เป็นแบบนี้นี่เองเนาะ น่ากินมาก ดูไข่ โปะเข้าไป นี่ฮะแซะออกมาปึ๊บพริกโอ้ย น่ากินแบบโอ้กระทงก็คลิปเก๋นะท่านผู้ชมเนี่ย ว้าวเป็นกระทงใบตองนะครับ เรียบร้อย นี่ น่ากินมาก ไม่เหรอแม่
สั่งแล้วสั่งแล้ว
เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ เขาเรียกอะไรนะลืมละ
ถนนบรรทัดทอง
ถนนบรรทัดทองจุฬา6
นี่ครับจุฬาซอย 6แล้วเราก็
เจ้าเด็ดเจ้าดัง
มาเจอ กุยช่ายอาแปะนี่ท่านผู้ชม สุดยอดครับ
กินตั้งแต่ตอนอาแปะขายเนาะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะกินตั้งแต่ตอนอาแปะขายมาแล้วตอนนั้นน่ะยังไม่มีตัวเล็กเลย
อ๋อเหรออันนี้เป็นลูกสาวอาแปะใช่ไหมครับ
ได้
นี่ แม่สั่งอะไรครับเมื่อกี้
กล้วยช่ายมันเขาจะมีแบบใส่ไข่ไม่ใส่ไข่นะแต่แม่ไม่เอาใส่ไข่
อ๋อเหรอ
เออชอบกินแบบ original
original เนาะ
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงนะด้วยความที่มันเป็นเตาถ่านด้วย
นี่ครับ สุดยอดตำนานกว่า 40 ปี เตาถ่านด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ
ใส่ก่อนนะคะ
อาแปะเจ้าเก่ากระทงละ40 บาทโอ้นี่ท่านผู้ชม มีไข่ด้วยนะ ทอดแบบนี้เลยนี่ครับ นี่ โอ้โห กรอบ กรอบน่าทานมากท่านผู้ชม
ทีมาจะแบบยาวเลยนะคิว
ใช่ไหมอันนี้โชคดีใช่ไหม
เนี่ย10 กล่องออเดอร์มาแล้วเนี่ย
โอ้ออเดอร์10 กล่อง นี่ครับท่านผู้ชม
พ่อถามว่าเขาไม่ขายเหรอนี่ไง
เออ โอ้ยนี่ไข่โบ๊ะลงไปท่านผู้ชม โอ้เป็นแบบนี้นี่เองเนาะ น่ากินมาก ดูไข่ โปะเข้าไป โอ้ย
แล้วนี่มังกรดำที่ โอ้เห็น
ขยี้ออกมานะครับ ความกรอบ นี่นะแซะออกมาปึ๊บพริกโอ้ย น่ากินแบบสุดๆ โอ้กระทงก็คลิปเก๋นะท่านผู้ชมเนี่ย ว้าวเป็นกระทงใบตองนะครับ เรียบร้อย นี่ น่ากินมาก ดูเตาถ่าน นี่ครับ อยู่ตรงซอยจุฬานะครับ จุฬา 6นี่ถนนบรรทัดทอง ติดกับนี่ครับ โจ๊กสามย่านนะท่านผู้ชม นี่
เทียมอร่อยเลยอ่ะ
ใช่ไหมแม่
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม มาทีไรต้องมากินใช่ไหม นี่โอ้ไข่โบ๊ะลงไป
มันเป็นยังไงนะใส่ไข่ไหม
น่ากินนะ เอาป่ะ
ถ้าใส่ไข่เท่าไหร่อะคะแม่50
ธรรมดาเท่าไหร่40
ธรรมดาเท่าไหร่นะคะ40ใส่ไข่
เอาก็ใส่ไข่ไปเลย
ใส่ไข่ไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่ไข่เอาใส่ไข่เลย
ลองดูลองดู
เอาใส่ไข่เอาใส่ไข่ ใส่ไข่ แยกหรือรวมได้ใช่ไหมคะ
นี่ นะครับ
พร้อมเพย์ พร้อมเพย์พี่ลงโอนพร้อมเพย์
ร้อนเลย ร้อนร้อนกรอบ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 
มาก่อน
ยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับกุยช่ายอาแปะ
ร้อนมากเลยอ่ะ อืม อืมเอามันกินกับไข่ไปมัน อร่อยเหมือนเดิมทุกอย่าง